เมื่อใส่ถ่านครั้งแรกหน้าจอจะบังคับให้มีการตั้งค่าก่อนเสมอนะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ารีโมทนะครับ ในรีโมทของ Sky Air Daikin นะครับ รีโมทพวกนี้นะครับจะต้องมีการตั้งค่าเมื่อใส่ถ่านครั้งแรกนะครับ เมื่อใส่ถ่านครั้งแรกนะครับเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับครั้งที่สองครั้งที่สามไม่เกี่ยวนะครับ เมื่อใส่ถ่านครั้งแรกหน้าจอจะบังคับให้มีการตั้งค่าก่อนเสมอนะครับเนื่องจากว่ารีโมทตัวนี้ของ Daikin เขาเนี่ยใช้งานด้วยกันหลายรุ่นมากและก็ในหลายประเทศนะครับ ในคู่มือการติดตั้งก็ไม่มีภาษาไทยซะด้วยจะมีคู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษดังนั้นเนี่ยช่างแอร์จะมาแนะนำให้ดูว่าจะต้องทำยังไงเมื่อเราใส่ถ่านมันจะขึ้นข้อความเป็นตัวอักษรเป็น P สอง ตามด้วยตัวเลขสี่ตัวซึ่ง digit แรกนะครับตัวแรกมันจะกระพริบแบบนี้นะครับถ้าเราตั้งค่าตัวเลขสี่ตัวนี้ผิดการใช้งานต่างๆให้เข้ากับแอร์นะครับก็จะไม่ได้ตามที่มันควรจะเป็นนะครับดังนั้นต้องตั้งค่าให้เหมาะสมนะครับโดยวิธีการนะครับสามารถทำได้นะครับโดยการกดปุ่ม select ขึ้นหรือลงนะครับจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ โดยมันจะมีตารางการตั้งค่าของแต่ละรุ่นตามนี้นะครับ ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นแอร์ประเภทสี่ทิศทางอย่างรุ่น เอฟ ซี เอฟ ของ Daikin นะครับ ก็เป็นรุ่นพรีเมียมสี่ทิศทางนะครับหรือว่า Round Flow นะครับ ก็จะมีด้วยกันสองแบบตั้งไงขอยกตัวอย่างนะครับก็จะมี รุ่นที่ไม่มีรุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวกับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์ก็จะตั้งเป็นสามหนึ่งหนึ่งศูนย์วิธีการตั้งก็ตั้งเป็นสามแบบนี้ครับ เมื่อได้เลขสามแล้วกดปุ่ม Reserve มันจะขยับไปตัวที่สองนะครับ อ่า ถ้าต้องการแก้ตัวที่สองก็กดปุ่ม Select นะครับแต่เราต้องการตั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Reserve ขยับไปตัวที่สามนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งค่าตัวเลขได้ตัวที่สามจะตั้งเป็นอะไร ผมต้องการจะตั้งเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับในกรณีที่ตั้งผิดอยากจะย้อนกลับไปตัวหน้าให้กดปุ่ม Cancel มันจะย้อนกลับไปตัวหน้าหนึ่งระดับนะครับย้อนอีกทีก็เป็นเลขสามเห็นไหมครับ โอเคกด Reserve ไปถึงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายก็ตั้งเป็นเลขศูนย์นะครับในกรณีที่ไม่มีเซ็นเซอร์แต่ถ้ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับเคลื่อนไหวก็ตั้งเป็นสามหนึ่งหนึ่งครับ ตรงนี้ช่างแอร์จะตั้งเป็นสามหนึ่งศูนย์ยกตัวอย่างให้ดูส่วนรุ่นอื่นๆสามารถดูได้ตามนี้นะครับ โอเค เมื่อได้อย่างนั้นแล้วก็ทำการกดปุ่ม Reserve นะครับ อ่า มันจะออกจากการตั้งค่านะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จก็เปิดเครื่องใช้งานตามปกติครับ ตรวจสอบดูว่าการตั้งค่าต่างๆ มันเป็นไปตามที่ควรเป็นหรือเปล่านะครับ สวิงทำได้ไหมนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หรือสเต็ปพัดลมได้ครบหรือเปล่านะครับ อืม ปรับอุณหภูมิได้หรือเปล่านะครับ พวกนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ หากเราตั้งค่าผิดอาจจะเห็นเงื่อนไขเช่น สปีดพัดลมกดแล้วมันไม่ได้ ห้า ระดับนะครับ มาเป็นต้น หรือสวิงกดไม่ได้นะครับ เป็นต้นนะครับ สวิงเนี่ยกดไม่ได้ โอเคครับ นี่คือการตั้งค่านะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราตั้งแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย หรือผ่านมาแล้วและตั้งผิดเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่สามารถกลับไปตั้งค่าใหม่ได้ แม้ว่าเราจะถอดถ่านและใส่ใหม่ มันก็จะไม่ถามอีกครับ มันจะต้องมีการตั้งค่าพิเศษอีกนะครับ โอเคครับ หากกรณีที่ตั้งค่าผิด มันก็จะเป็นอย่างเช่นสปีดพัดลมได้ไม่ครบนะครับ หากต้องการย้อนกลับไปตั้งใหม่สามารถชมได้ตามคลิปที่ช่างแอร์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ ยังไงแล้วสำหรับการตั้งค่าของรีโมทในการตั้งค่าใหม่ครั้งแรก ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ